สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ไม่แท้ที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็มีมาเยอะมากเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สอบถามสั่งซื้อนะคะ มีทั้งหมด 4 ID Line ค่ะ แล้วก็จะมีเป็น IG ดูรูปสินค้านะคะ ถ้าใครเห็นรายละเอียดใบนี้ไม่ชัดจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ก็ร้านเรานะคะ ส่งของทุกวันที่ไปรษณีย์เปิดนะคะ รับเงินทางโอนธนาคารนะคะ แล้วก็รับ wallet นะคะ แต่ว่าไม่รับ wallet แบบตู้บุญเติมนะ ก็นี่จะเป็นรายละเอียดนะคะ ดูได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ก็เดี๋ยวอย่างแรกมาดูพวกกระเป๋ากันก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าฮูรูดนะคะ แบบผ้านะ เป็นแบบไซส์เล็กนะคะ ก็มีหลายลายนะคะ ไซส์ประมาณนี้เลยนะ มี My Little นะคะ ปอมปอมนะ โปเกมอนค่ะ แล้วก็อียอนะคะ ไทเกอร์นะ พิกเลตนะคะ แล้วก็เอเลี่ยน หมีนะคะโตโตโร่มาโพนี่นะคะ My Little อีกแบบคิตตี้ค่ะ ตุ๊กตาแล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจนะคะมิกกี้เมาส์ นี่นะคะ ก็อันนี้จะเป็นลายของไซส์เล็กนะคะ ไซส์เล็กราคาใบละ 60 บาทค่ะ ต่อมาจะเป็นกระเป๋าหูรูดแบบผ้านะคะอันนี้จะเป็นแบบไซส์ใหญ่นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูลายกันนะคะอันนี้เป็นลายปอมๆนะคะ ลายมูมินมีลายมาใหม่เยอะนะคะ เคโรโลค่ะ ซารีอันนี้ให้ดูแบบคร่าวๆนะคะ ใครสนใจก็ทักไปขอดูรูป กระเป๋าในไลน์ได้เลยนะ มีเยอะมีหลายลายนะคะ น่ารักทุกลายเลยนะคะ คุมามงนะคะ สปอนบ๊อบนะ นี่นะคะ มิกกี้เมาส์ คุมามง อียอค่ะ My Melody นะคะ แล้วก็เป็นกาฟิลก็มีนะคะ อันนี้จะเป็นแบบกระเป๋าฮูรูดไซส์ใหญ่นะคะ ราคาใบละ 100 บาทนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นกระเป๋าดินสอนะคะ เริ่มที่กระเป๋าดินสอนะคะ เป็นแบบซิปเดียวก่อนนะ ก็นี่นะคะแบบซิปเดียวมีแค่ 2 ลายนะคะ ลายนี้นะคะ กับลายมิมี่เมาส์นะคะ ซิปเดียวราคาใบละ 100 บาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าดินสอแบบ 2 ซิปนะคะ ก็จะมีหลายลายนะคะ เยอะแยะเลย นี่ใส่ได้ 2 ช่องนะคะ นี่นะคะ มีมินเนี่ยนนะคะ มิกกี้เมาส์นะ เอเลี่ยนนะคะลีลาคุมะนะ เป็ดนะคะ มอนสเตอร์ โดเรมอน เยอะแยะเลยนะ แมวจี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาขอดูรูปในไลน์ได้นะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าดินสอนะคะ แบบ 2 ซิปราคาใบละ 120 บาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าดินสอแบบซิปใหญ่นะ ก็จะใส่ได้เยอะที่สุดเลยนะคะ นี่ซิปใหญ่มากนะคะ ราคาใบละ 150 ค่ะ มีเป็นลายมินเนี่ยนนะคะ ลายมอนสเตอร์ค่ะ ลายซัลลี่นะคะ มอนสเตอร์ แล้วก็อันนี้จะเป็นโปเกมอนนะคะ ก็ซิปใหญ่นะคะ 150 บาทค่ะ ต่อมาอันนี้นะคะจะเป็นโคมไฟคิตตันนะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูลายกันก่อนนะคะ โคมไฟคิตตันจะมีเป็นลายโปเกมอนนะคะ ลายโดเรมอน แล้วก็เป็นลายนี่นะคะคิตตี้นะ โคมไฟคิตตันนะ เป็นแบบนี้เลย ก็วิธีการเล่นนะคะ เราจะเปิดสวิตช์แล้วมันก็จะเป็นไฟนะ นี่นะคะ สีสวยมากนะ จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็นี่จะเป็นสีแบบประมาณนี้ทุกตัวเลยนะคะ ก็โคมไฟคิตตันนะคะ ราคาตัวละ 100 บาทนะคะ ถูกมากเลยนะ ก็สกุชี่นะคะ เริ่มที่พวกมินิกันก่อนนะคะ มีราคาชิ้นละ 18 บาทนะคะ แบบแรกนะ อันนี้จะเป็นแพนเค้กนะคะ แพนเค้กหน้าตลกนะคะ มีหลายสีนะ แล้วก็เป็นมาการองนะคะ เป็นมาการองหน้าตลกนะ นี่นะคะ มีหลายหน้าหลายสีเหมือนกันน่ารักมากนะ แล้วก็จะมีเป็นปังหน้าแมวนะคะ นี่ก็จะเป็นคร่าวๆนะคะ 18 บาทตะกร้าแรกนะคะ แล้วก็ 18 บาทต่อมานะคะ อย่างแรกนะจะเป็นปังแผ่นนะคะ อันนี้นิ่มสโลว์มากเลยนะคะ มีหลายหน้าหลายสีนะ ชิ้นใหญ่ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น พอนดาลิงโดนัทพอนดาลิงมินินะคะ อันนี้ชิ้นเล็กๆนะคะ น่ารักนะ มีท็อปปิ้งโรยด้านบนด้วยนะคะ มีหลายสีเหมือนกันนะ โดนัทพอนดาลิงนะคะ มาใหม่นะ แล้วก็นี้จะเป็นหัวคาบินะคะ สโลว์มากนะคะ มีหลายสีเหมือนกัน น่ารักนะ เป็นหน้าคาบิค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโดนัทราดซอสนะคะ นี่นะ มีหลายสีนะคะ แล้วก็ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นซาลาเปามินินะคะ เป็นแบบมาใหม่เลยนะ เป็นซาลาเปาโดนกัดแบบสีนะคะ ก็นี่นะ ชิ้นใหญ่นะคะ อันนี้ใหญ่กว่ามินินะคะ แต่ว่าราคา 18 บาทเท่านั้นนะคะ มันจะมีไส้ด้วยนะคะ นิ่มๆนะคะ ชิ้นประมาณนี้เลยนะ มีหลายสีนะคะ ซาลาเปาโดนกัดนะ อันนี้แนะนำเลยนะคะ มาใหม่ค่ะ 18 บาทเท่านั้นนะคะ 18 บาทตะกร้าสุดท้ายนะคะ ก็อย่างแรกนะ อันนี้จะเป็นวัฟเฟิลคิตตี้นะคะ วัฟเฟิลคิตตี้นะ สโลนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้มานานแล้วเหมือนกันนะคะ ชิ้นใหญ่นะ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ต่อมานะคะ จะเป็นโอริโอค่ะ 18 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรูปโอริโอนะ นี่มีหลายสีนะคะ ตอนนี้โอริโอมาสีใหม่ก็เยอะนะคะ นี่เลยนะ จะเป็นสีขาวๆของโอริโอค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นมาการองหัวใจค่ะ เป็นแบบ มาการองนะคะ รูปหัวใจนะ มีหลายหน้าหลายสีค่ะ นิ่มสโลว์เหมือนกันนะคะ ก็นี้จะเป็นพวกมินินะคะ ราคาชิ้นละ 18 บาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นเต่านะคะ ก็เต่านี่จะราคาชิ้นละ 20 บาทนะคะ ไซส์มันจะประมาณนี้นะคะ ใหญ่กว่ามินินะ แล้วก็ชิ้นมันจะใหญ่กว่านะคะ อันนี้สโลนะคะ เป็นเต่านะ แนะนำเลยนะคะ มีหลายสีนะ นิ่มมากค่ะ ราคาชิ้นละ 20 บาทนะคะ เป็นเต่าค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นไอติมโคนหมีนะคะ ก็เป็นราคาชิ้นละ 25 บาทนะคะ สโลนะคะ น่ารักนะ เป็นรูปหมีอย่างนี้เลยนะคะ 25 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นพวกไซส์มีเดียมนะคะ ราคาชิ้นละ 40 บาทนะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มที่ตะกร้าแรกกันก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นแอปเปิลนะคะ เป็นแบบไซส์เล็กสุดเลยนะ จะมีเป็นนี่ค่ะสีแดงนะคะ สีเขียวค่ะ แล้วก็เป็นสีเหลืองนะคะ มีทั้งหมด3สีนะคะ น่ารักนะ แล้วก็เนื้อประมาณนี้ทุกชิ้นเลยนะคะ นิ่มๆนะคะ แล้วก็ slow นะ 40 บาทค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะอันนี้จะเป็นโดนัทคิตตี้ค่ะ เป็นโดนัทรูปคิตตี้นะคะ มีท็อปปิ้งโรยด้านบนด้วยนะคะ น่ารักมากนะ มีหลายสีค่ะ ชิ้นประมาณไซส์นี้เลย ไซส์กลางนะคะ นี่นะคะ 40 บาทก็อันนี้จะเป็น 40 บาทตะกร้าแรกนะคะ 40 บาทตะกร้าต่อมานะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นพวกนี่นะ ขวดนมนะคะ เป็นแบบไซส์เล็กนะ อันนี้เนื้อดีนะคะ slow ด้วยนะ มีหลายสีค่ะ เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ 40 บาทนะ ขวดนมไซส์เล็กค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นลูกพีชนะคะ เป็นแบบรุ่น 40 บาท เวลาสั่งระบุราคาด้วยนะว่าเอาลูกพีชแบบ 40 บาทนะคะ นี่นะ นี่นะคะ เป็นลูกพีชแบบนี้เลย 40 บาทนะคะ 40 บาทตะกร้าต่อมานะคะ อย่างแรกนะจะเป็นหัวเห็ดค่ะ ก็อันนี้ไม่ได้มานานนะคะ น่ารักนะ สีขาวนะคะ ชิ้นประมาณนี้เลยนะ หน้าตาน่ารักมากนะคะ นิ่มแล้วก็ slow ด้วยค่ะ เนื้อดีค่ะ นี่นะเป็นหัวเห็ดค่ะ 40 บาท แล้วก็อันนี้ค่ะจะเป็นมันฝรั่งสีนะคะ มีหลายหน้าหลายสีเลย ชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ อันนี้แนะนำนะ คือมันคุ้มราคามากนะคะ เนื้อมันนิ่ม slow แล้วก็ชิ้นใหญ่ด้วย 40 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นมันฝรั่งสีค่ะ 40 บาทต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นซาลาเปากูเดทามะค่ะ ก็อันนี้มาแล้วนะ อันนี้จะเนื้อแน่นนะคะ แล้วก็ slow นะ มีหลายหน้านะคะ เป็นแบบหน้ากูเดทามะนะคะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละ 40 บาทค่ะ 40 บาทต่อมานะคะ อันนี้นะเป็นปังเนยสดค่ะ ไม่ได้มานานแล้วนะ อันนี้คือเนื้อดีแล้วก็นิ่ม slow อยู่แล้วนะคะ เป็นขนมปังเนยสดนะคะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละ 40 บาทค่ะ ต่อมานะคะ 40 บาทนะ จะเป็นอย่างแรกนะคะ เป็นพวก medium bun กันก่อนนะคะ อันนี้จะเป็น medium panda bun นะคะ เป็นพวก bun ไซส์ medium พวก bun ไซส์ medium ก็น่าเล่นนะคะ น่าซื้อนะ นิ่ม slow นะคะ แล้วก็เป็นแบบไซส์กลางพอดีเลยนะคะ 40 บาทเท่านั้นนะ มีหลายหน้าหลายสีนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นหน้าอีโมจิค่ะ นี่นะคะ หน้าอื่นก็มีนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาค่ะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์โรยงานะคะ เป็นแบบนี้เลย ไซส์ medium เหมือนกันนะคะ นิ่มๆนะคะ แล้วก็ slow ด้วยนะ ราคาชิ้นละ 40 บาทค่ะ 40 บาทอย่างต่อมานะคะ จะเป็นพวกผักนะ เริ่มที่อย่างแรกนะคะ เป็นฝรั่งนะคะ หรือว่าชมพู่เขียวนะ แล้วแต่นะคะ นิ่ม slow นะคะ น่ารักนะ เป็นฝรั่งค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสับปะรดนะคะ เป็นแบบไซส์เล็กนะคะ slow ค่ะ น่ารักมากนะ อันนี้ราคาชิ้นละ 40 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นราคาชิ้นละ 50 บาทนะคะ เริ่มที่อย่างแรกนะ อันนี้จะเป็นบรอกโคลีนะคะ ก็เป็นลักษณะนี้เลยนะ เนื้อแน่นนะคะ แล้วก็ slow นะ นี่ค่ะเป็นบรอกโคลี่แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้มาใหม่นะ เป็นแบบถั่วนะคะ 50 บาทนะ คืออันนี้มันชิ้นใหญ่นะคะ ชิ้นใหญ่ประมาณนี้เลยนะ เท่ามือเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ด้านหลังจะเป็นถั่วแบบนี้ค่ะ เป็นเปลือกถั่ว slow มากนะคะ นี่นะความ slow นะคะ นิ่มด้วยนะ อันนี้แนะนำเลยมาใหม่ค่ะ เป็นถั่วลิสงนะคะ ราคาชิ้นละ 50 บาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นพวกราคาชิ้นละ 70 บาทค่ะ ก็ 70 บาทมีหลายอย่างนะคะ เริ่มที่ตะกร้าแรกกันก่อนนะคะ อย่างแรกเลยอันนี้จะเป็นหัวไชเท้าค่ะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลยหัวไชเท้า นิ่ม slow นะคะ มีสีแดงนะคะ สีเหลืองแล้วก็มีสีขาวด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพริกค่ะ อันนี้ชิ้นออกอ้วนๆนะคะ เนื้อแน่นนะ แล้วก็ slow ด้วยค่ะ ต่อมานะคะเป็นมะเขือม่วงนะคะ ชิ้นยาวๆนะคะ slow นะคะ แล้วก็อย่างต่อมานี้จะเป็นข้าวโพดต้มค่ะ ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะคะ slow นะ แล้วก็นี้จะเป็นปลาหมึกย่างนะคะ นิ่มแล้วก็ slow ด้วยมีไม้ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็อันนี้จะเป็น 70 บาทตะกร้าแรกนะคะ 70 บาทตะกร้าต่อมานะคะ อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นเลมอนนะคะ เป็นแบบไซส์กลางแล้วนะคะ ไซส์กลาง 70 บาทนะ เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ slow ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไส้กรอกนะคะ นี่นะไส้กรอกนะคะ น่ารักนะ แล้วก็จะเป็นพวกฟักทองนะคะ แบบแรกนะจะเป็นฟักทองฮาโลวีนนะคะ เป็นหน้าฮาโลวีนนะ นิ่ม slow นะคะ แล้วก็จะมีเป็นฟักทองสีส้มนะคะ เป็นฟักทองแบบธรรมดานะคะ เนื้อ soft นะคะ แล้วก็ slow ด้วย ก็นี้ราคาชิ้นละ 70 บาทนะคะ ต่อมานะคะ 70 บาทนะคะ อย่างแรกนะคะ จะเป็นหัวหอมใหญ่นะคะ ก็อันนี้เพิ่งออกมาใหม่นะคะ ออกมาได้ไม่นานเลยนะ ชิ้นใหญ่มากนะคะ ชิ้นอ้วนมากนะคะ จะมีเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็สีม่วงนะคะ อันนี้นิ่ม slow ค่ะ แนะนำนะ ชิ้นใหญ่นะคะ หัวหอมใหญ่ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นขนมปังไส้กรอกนะคะ ก็อันนี้จะเป็นแบบสองด้านแบบนี้นะคะ เป็นทรงเลยนะ นิ่ม slow นะคะ น่ารักนะ ขนมปังไส้กรอกค่ะ อันนี้ก็ออกมาได้ไม่นานเหมือนกันนะคะ ราคาชิ้นละ 70 บาทนะคะ แนะนำเลยนะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นปังปอนอีโมจิค่ะ ก็จะเป็นพวกปังปอนหน้าอีโมจินะคะ คือหน้าตามอีโมจิเลย มีหลายสีด้วยนะคะ อันนี้นิ่มแล้วก็ slow มากๆนะคะ ชิ้นใหญ่ด้วยนะ นี่นะคะ แนะนำเลยนะ ปังปอนอีโมจินะคะ ขายดีด้วยนะคะ 70 บาทค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ 70 บาทอย่างแรกนะคะ จะเป็นสับปะรดนะคะ อันนี้จะเป็นแบบไซส์ใหญ่นะคะ เวลาสั่งระบุด้วยนะว่าเอาไซส์ใหญ่นะคะ เอาแบบ 70 บาทนะคะ ก็อันนี้นิ่มแล้วก็ slow นะคะ นี่นะ slow มากเลยนะ สับปะรดค่ะ แล้วก็เป็นนี่ค่ะมะม่วงนะคะ มีหลายสีเลยนะ ไซส์ประมาณนี้นะคะ ชิ้นใหญ่อยู่นะคะ อันนี้จะเป็นแบบสีเหลืองนะคะ ก็มะม่วงนี่แนะนำเหมือนกันนะคะ ราคาชิ้นละ 70 บาทค่ะ ต่อมานะคะ 70 บาท อันนี้จะเป็น แพนเค้กเมลอนนะคะ หรือว่า bun เมลอนนะ อันนี้จะเป็นไซส์ของจัมโบ้เลยนะคะ แต่ว่า 70 บาทเท่านั้นนะคะ นิ่ม slow นะคะ มีหลายสีเลยนะ แพนเค้กเมลอนนะคะ เหลือไม่กี่ชิ้นนะ แล้วก็จะเป็นเต่าจัมโบ้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์จัมโบ้เหมือนกันนะคะ แต่ว่า 70 บาทเท่านั้นนะ ชิ้นใหญ่มากนะคะ แล้วก็นิ่ม slow ด้วย นี่นะคะ แนะนำเลยนะ ไซส์ใหญ่นะคะ ราคาชิ้นละ 70 บาทค่ะ 70 บาทตะกร้าต่อมานะคะ เริ่มที่อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นขนมปังอบนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูนี่นะคะ ลักษณะก่อนนะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็อันนี้เป็นแบบมาใหม่นะคะ ตัวนี้นิ่มแล้วก็ slow มากๆนะคะ นี่ slow นี่นะคะ ดูความ slow เลยนะ slow มากนะคะ แนะนำเลยนะ ขนมปังอบนะคะ เป็นแบบใหม่ค่ะ ราคาชิ้นละ 70 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นตัวปอมปอมปุรินนะคะ น่ารักนะคะ นิ่ม slow ด้วย เป็นแบบตัวปอมปอมปุรินนะคะ น่ารักมากนะ ใครชอบปอมปอมก็แนะนำเลยนะคะ มีอยู่เป็นสีพวกเป็นสีพาสเทลนะคะ พวกตัวปอมปอมปุรินเนี่ย จะมีสีเหลืองนะคะ สีเขียวแล้วก็ อันจะมีสีชมพูด้วยนะ นี่นะคะ จะเป็นสีชมพู slow นะ แล้วก็อันนี้ค่ะมาใหม่ค่ะ เป็น cinnamon นะคะ cinnamon ก็มีหลายสีเหมือนกันนะคะ ให้ดูสีคร่าวๆก่อนนะคะ มีหลายท่าทางด้วย อันนี้เป็นแบบหูกลางนะคะ อันนี้ ปกตินะ อันนี้มาใหม่นะคะ น่ารักนะ cinnamon น่ารักมากเลยนะคะ นิ่ม slow ก็สีเป็นสีพาสเทลด้วยนะคะ นี่นะคะ ความ slow แนะนำเลยนะ cinnamon กับปอมปอมปุรินนะคะ ก็อันนี้ราคาชิ้นละ 70 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะ 70 บาทนะคะ เริ่มที่อย่างแรกนะคะ เป็นจัมโบ้สตรอเบอรี่นะคะ จะเป็น ไซส์จัมโบ้นะคะ สตรอเบอรี่ไซส์ใหญ่เลยนะ ตัวนี้นิ่มแล้วก็ slow นะคะ มี 2 สีค่ะ สีเหลืองนะคะ 70 บาทค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตุ๊กตาหิมะนะคะเป็นตุ๊กตาญี่ปุ่นนะ เห็นไหม นี่จะมีหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็มีแขนด้วยนะคะ เป็น ตัวตุ๊กตาญี่ปุ่นค่ะ ราคาชิ้นละ 70 บาทเหมือนกันนะคะ น่ารักนะ แล้วก็อันนี้ค่ะจะเป็นแอปเปิลนะคะ เป็นแบบไซส์กลางนะคะ นิ่มแล้วก็ slow มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ 70 บาท แล้วก็แอปเปิลนะคะ จะมีเป็นสีนี้ด้วยนะคะ เป็นสีเขียวค่ะ สโลเหมือนกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นปังปอนนะคะ เป็นปังปอนหน้าซานิโอนะคะ 70 บาทเท่านั้นนะ ก็มีชิปช็อกโกแลตด้านนี้ด้วยนะคะ เหลือน้อยชิ้นแล้วนะคะ 70 บาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น 70 บาทตะกร้าสุดท้ายนะคะ ก็ นี่เลยค่ะ เป็นสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ 70 บาทเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะกับเมื่อกี้นะคะ มันจะคนละเนื้อกันนะคะ มีเป็นสีแดงนะคะ กับสีชมพูค่ะ ตัวนี้นิ่ม slow นะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะมาใหม่เลยนะ เป็นป๊อปคอร์นนะคะ คล้ายๆป๊อปคอร์นของแท้เลยนะคะ แต่อันนี้มันจะชิ้นใหญ่นะ นี่นะคะ แนะนำเลยนะคะ อันนี้มาใหม่ราคาชิ้นละ 70 บาทนะคะ เป็นป๊อปคอร์นนะคะ ป๊อปคอร์นสีชมพูนะ อันนี้ไม่ใช่ป๊อปคอร์นนะคะ มันจะเป็นไอติมนะคะ มองผิดนะ นี่ค่ะราคาชิ้นละ 70 บาทแนะนำนะคะ มาใหม่นะ เป็นไอติมนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นราคาชิ้นละ 100 บาทนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นนี่เลยค่ะ ปลาโลมานะคะ เหลือประมาณ 2 ชิ้นนะ เหลือนิดเดียวแล้วนะคะ นิ่ม slow นะ เป็นแบบตัวปลาโลมาแบบนี้นะคะ ชิ้นใหญ่นะ แล้วก็อย่างต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นขวดนมแบบไซส์ใหญ่นะคะ มันจะออกอ้วนๆนะคะ เนื้อดีนะคะ slow ด้วย นี่นะคะ 100 บาทเท่านั้นนะ มีหลายสีเลยค่ะ แนะนำนะคะ เป็นขวดนม แล้วก็อันนี้ค่ะ จะเป็นพีชจัมโบ้นะคะ มันจะเป็นพีชไซส์ใหญ่จัมโบ้เลยนะ ไซส์เท่า big peach เลยนะคะ นิ่ม slow มากนะคะ 100 บาท แล้วก็อันนี้จะเป็นแอปเปิลนะคะ เป็นจัมโบ้แอปเปิลนะ ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะคะ เนื้อ soft มากนะคะ แล้วก็ slow ด้วย ก็อันนี้จะเป็นราคาชิ้นละ 100 บาทนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นราคาชิ้นละ 120 บาทนะคะ ก็เริ่มที่อย่างแรกตะกร้าแรกกันก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นครีมพัฟลีลาคุมะนะคะ อันนี้ชิ้นใหญ่มากนะคะ มีกลิ่นหอมด้วยนะ นิ่มมากนะคะ แล้วก็ slow ด้วย อันนี้แนะนำเลยนะคะ มาใหม่นะ ครีมพัฟลีลาคุมะนะคะ น่ารักมากเลยนะ 120 บาทนะคะ 120 บาทต่อมานะคะ ก็อย่างแรกนะ เป็นอันนี้ค่ะ แตงโมแบบลูกนะคะ นิ่มมากนะคะ แล้วก็ slow ด้วย slow มากๆเลยนะคะ เหลือน่าจะชิ้นสุดท้ายแล้วแหละนะคะ เป็นแตงโมแบบลูกนะ นี่นะคะ 120 บาท แล้วก็อย่างต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นแก้วมังกรนะคะ นิ่มสโลนะ แล้วก็เป็นพวกผักค่ะ เริ่มที่แบบแรกนะคะ อันนี้จะเป็นผักสีเขียวนะคะ ชิ้นใหญ่แบบใหญ่จัมโบ้มากๆนะคะ ผักเขียวนะคะ แล้วก็ผักสีเหลืองนะคะ นี่แล้วก็อันนี้จะเป็นกะหล่ำนะคะ แบบนี้ สโลมากค่ะ นี่นะคะ ก็ตะกร้านี้ราคาชิ้นละ 120 บาทนะคะ อย่างสุดท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นฮันนี่โทสนะคะ ก็นี่นะคะ หน้าตาแบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ ชิ้นใหญ่มากนะคะ ราคาชิ้นละ 150 บาทนะคะ ก็นี่แนะนำเลยนะคะ น่ารักมากแล้วมันก็นิ่มสโลชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ 150 บาทเท่านั้น เป็นฮันนี่โทสนะคะ 150 ค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นสกุชชี่ไม่แท้นะคะ ที่เข้ามาใหม่นะคะ วันนี้นะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ สอบถามสั่งซื้อนะคะ แล้วก็ดูรูปสินค้าเนี่ยทักมาได้ในไลน์นี้เลยนะคะ มีทั้งหมด 4 ID ไลน์นะคะ ถ้าใครเห็นรายละเอียดใบนี้ไม่ชัดจะทิ้งรายละเอียดนี้ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะคะ ก็คลิกดูได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ